สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ในรอบปีครับฝนตกมานี่ครับ อากาศร้อนแห้ง ฝนตกมาครับ ตัวหางแย่ดอกบานก็อาจจะร่วงครับแต่ว่าปีนี้มันมีสามรุ่น มีสามรุ่นครับมีต้นนี้ก็หางแย่ใหม่บอนเบิด มีร่วงอยู่แล้วครับ อืม กา ได้ยางเสียยางครับ แต่ว่าก็ดี อยู่ ตกไม่ลมครับ ตกบ่ล่มครับ ปีกายนี่ตกล่มครับปีนี้ตกมาบ่ล่มครับล่มอยู่ผมบ่ ไม่แรงครับ นี่ครับ ตกถือว่าน่านนะครับนี่ นี่ครับ ตัวดอกบานกับสีเสียครับ หางแย่ขาวๆกับสีโลนอยู่ครับร่วง นี่ครับ แต่อีกสองวันมาดูกันครับว่าจะอยู่ หรือจะร่วงหมดที่เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดต้นครับนี่ต้นนี้ก็ใช่เจ็ดต้น เจ็ดต้นต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับที่ดอกบานทีหลังครับรุ่นสาม ครับ ตกแรงด้วยเนี่ย ได้อย่างก็เสียอย่าง อากาศมันร้อน แต่ ข้อดีคือ ตกไม่มีลม ดีกลัวที่สุดคือลมครับ พายุลมร้อน ครับกลัวที่สุด สำหรับชาวสวนทุเรียนครับ ถ้าตกมา ไม่ลมก็ดีครับถ้าตกมาแล้วพายุมาลมแรงโอ้โห ชาวสวนทุเรียนกลัวที่สุดครับ ตกมาถ้ามีร่วงมันก็มีบ้างอยู่แล้วต้องร่วง เพราะว่ามัน หางแย้ยังไม่ไหม้ตัวขาวก็จะร่วง ตัวไหนดอก บาน ดอกตูมอาจจะ หลุดรอดไปรุ่นนี้รุ่นรุ่น ถ้าฝนหยุดก็ อาจจะอยู่ครับอืมแต่สำหรับ หางแย้ไหมคนไหนที่ปัดดอกเมื่อคืนนี้ก็คือร่วงหมดครับ เออดอกขาวๆ แต่มันก็ร่วงแต่มันก็จะมีอยู่นิดหน่อยครับ อืม ก็ ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าปีนี้ถ้าไม่ตกนี่ลายแดงเข้าเต็มใบเลยครับแต่ละสวนครับ ฝนตกมาก็ช่วย ลายแดงได้ด้วยครับเนี่ย ตกดีแล้วตกงามด้วย ตกแรง แต่ไม่มีลมก็โอ้โหปรารถนามากเลยครับ ได้อย่างเสียอย่างช่างมันร่วงช่างมันถ้าทุเรียนไม่หักไม่โค่น ก็ดีแล้วครับตกแรงด้วยครับนี่ กลัวอย่างเดียวกลัวลม ตกแรงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ตกอยู่นี่ครับ เนี่ย ชาวสวนทุเรียนกลัวมากคือพายุครับ เนี่ย หลังจากฝนตกไปแล้วครับพี่น้อง สองสามวันมาดูกันครับพี่น้อง ร่วงได้เลยครับพี่น้องนี่ร่วงเดี๋ยวจะขวนครับ ฝนตกแห้งวันที่สิบสี่ครับ ตก ดีหน่อยไม่ลมครับ ตกแรง ก็ร่วงครับ หางแย้ยังไม่ไหม้นี่ร่วงก็ รอไปอีกสัก สี่ห้าวันว่ามันจะอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ยร่วง เพราะว่าน้ำน้ำเกินครับ ปกติถอยน้ำนี่ก็ห้าวันแล้วครับ แต่ ยังไม่ถึงห้าวันครับ ฝารั่วลงมานี่ครับ เริ่มเริ่มจะมีตัวไหนจะรอดมันก็จะอาจจะขึ้นเกล็ดครับนี่ นี่ครับ บางกิ่งก็ ไปหมดเลยครับฝนตกวันนั้นครับ นี่ตัวไหนมันจะรอดมันก็ขึ้นขึ้นเกล็ดไม่รู้ว่าเนี่ย นี่ยังไม่ได้ให้น้ำนะครับตั้งแต่ฝนตก วันที่สิบสี่ มีนา วันนี้ก็สิบเจ็ด ก็ยังไม่ให้ รุ่นที่รอดก็ ก็เป็นรุ่น ขึ้นเกล็ดแล้วก็พลิกลูกอะครับเรียกพลิกลูกแล้ว รุ่นนี้จะขึ้นไว ถ้าโดนฝนมานี่จะขึ้นไวครับ นี่ครับ ถ้าได้แบบต้นแบบนี้ก็ดีนะครับนี่ทุกลูกเรียนมันจะไม่ได้แบบ นี้ทุกต้นนะครับ ถ้าแบบนี้ทุกต้นแล้วก็สามารถ เรียกได้แต่งได้ครับเนี่ย สามารถแต่งได้นี่ก็เริ่มแต่งแล้วครับนี่ นี่ครับ แต่งแล้วนะครับนี่นี่จะแต่งอีกรอบนึงก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อยู่นี้จะแต่งไวครับ ไม่ <coughs> เนี่ยลูกนี้ได้แล้วเนี่ยพอแล้วครับเนี่ย กิ่งนี้ก็ไม่เกินสองลูกครับเนี่ย นี่ ตัวไหนขึ้นสวยๆก็จะตัดอีกประมาณสิบวัน ก็เอาไว้สาม สมมติว่าเราจะเอา กิ่งนี้สองลูกแล้วไว้สามครับพอ ปีนี้คัดให้เร็ว คัดช้า ยอดก็จะมา หนามก็จะแดง ต้องไป กดยอดอีกครับ อยู่นี้ไม่ได้กดยอดครับรุ่นนี้ รุ่นแรกก็ไม่ได้กดครับอืม ยอดมาก็ไม่ได้กด เพราะว่าอยู่สวนนี้ก็ อยู่ที่ให้น้ำครับ อืม นี่ครับรุ่นแรก รุ่นแรกก็ประมาณกิโลแล้วล่ะครับนี่มันจะเป็นกิโลแล้วล่ะ นี่ครับรุ่นนี้ให้น้ำครับ ให้น้ำคือให้ให้สิบนาที ทุกวัน หนึ่งป้องกันยอดนี่แหละครับ ว่าปีนี้แต่ละสวนนี่ รุ่น ไข่นกกระทา รุ่นไข่ไก่ จะข่าวว่ายอดมาเยอะครับนี่ยอดก็ก็มาแล้วนะครับนี่มาแล้วครับก็บานแล้วครับนี่นี่ นี่ครับก็บานปกติ เพียงแต่ว่ายอดมันมา ทุเรียนเราเนี่ยสร้างเมล็ดแล้วนี่ครับนี่ ทุเรียนเราสร้างเมล็ดแล้ว ขึ้นเมล็ดแล้วจะหกสิบวันแล้วเนี่ย ก็ลูกใหญ่แล้วมันไม่ลูกเล็กครับ ว่ามันจะอยู่ ไหมรออีกประมาณสิบวันครับ เพราะว่าฝนมาวันนั้นน่ะ ถ้าต้นไหนยอดมันจะมามันไม่อยู่แล้วครับตอนนี้แต่ ตัวนี้เราแต่งเร็วหน่อย แต่งเร็วหน่อยแต่งขาดอย่างอย่างนี้ครับนี่ ตัวนี้น่าจะอยู่ครับเนี่ย ดูดูขั้วมันตัวนี้มันจดกันแล้ว ขั้วมันนี่ครับนี่แบบนี้ครับนี่ มันเสมอกัน ก็ต้องดูตรงนี้ครับมันเสมอกัน ถ้าอีกประมาณสิบวัน ถ้าถ้ามันไม่ร่วงก็แสดงว่าอยู่ครับนี่ขั้ว ขั้วมันตัวนี้ใหญ่มันจะ สมานเข้าหากันครับเสมอ เขาว่ามานะครับ อืม ตัวนี้ เอาไว้สี่สิบกว่า สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง ตอนนี้ ผ่านมาจะหกสิบวันแล้ว ร่วงไปสองลูกครับ ตูดเป็ดเนี่ย ต้นนี้ห้าสิบแปดลูกครับนี่ต้นนี้ห้าสิบแปดลูก ยังยังไม่จะครบสิบครบหกสิบวันยังไม่มีร่วงสักลูกครับ มันก็จะมีมั่งอยู่ครับแต่เผื่อไว้ห้าแปดลูกนี่แหละครับอืม อ่า ไม่ได้เผื่อไว้เยอะครับเผื่อไว้เก็บแปดลูกถ้าอยู่ก็ อาจจะงอนิดหน่อยครับ ดีหน่อยครับฝนตกมา ดีอย่างเสียอย่างครับ ดีหนึ่งไม่ลม สอง ทุเรียนมีหลายรุ่น อ่า แต่ถ้ามีรุ่นเดียวนะโอ้ ไมเกรนขึ้นครับ มันจะไม่ไมเกรนอย่างเดียวครับมันจะปีเบาหวานขึ้นด้วย ถ้ามีรุ่นนี้รุ่นเดียวครับคือจบครับเนี่ย ไม่รู้จะอยู่เท่าไหร่บางกิ่งก็ออกหมดเห็บเนี่ยครับ รุ่นนี้มีสิบต้นครับ รุ่นรุ่นนี้มีสิบต้น ทุเรียนอย่างนี้สี่สิบกว่าต้น นี่รุ่นนี้มีสิบต้นครับ ไม่รู้อยู่อยู่เท่าไหร่บางกิ่งนี่โล่งเลยครับนะอ่ะ บางกิ่งโล่งเลยนี่แหละ ต้นนี้นี่กำลังบานก็มี ปีนี้ทุเรียนนี่โหย ใครว่า สามโลร้อยรอไปหน่อยนะครับ ใครอยากกินสามโลร้อยลอยนะครับผมอยากให้ พี่น้องมาปลูกทุเรียนเยอะๆนะครับ ตลาดต้องการเยอะอยู่ มันอยู่ที่ว่าเราใครจะทำได้เท่าไหร่ ใครจะทำดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยแหละ มันไม่ไว้ทำแล้ว ดอกออกมา จะไล่เดินนะครับ ถ้ามาเจอฝนแบบวัน ที่สิบสี่นี่ก็งานเข้าครับ ร่วง ครับ ตกเกือบสองชั่วโมงครับ นี่ ตัวไหนไหมมันก็จะอยู่แต่ตัวไหนขาวๆนี่ จะอยู่พื้นหมดครับนี่แหละ การทำทุเรียนครับมันอยู่ที่จังหวะ ถ้าใครทำออกมารุ่นเดียวมาเจอฝนนี่ก็โอ้โหแบบ ลงทุนมาเยอะครับทั้งปุ๋ยทั้งอะไร ถ้าร่วงรุ่นนี้ก็ ปีหน้านะครับทำใหม่ต้องทำใบไปก่อน ปีหน้าถึงจะได้ครับ ก็ต้องรอก่อนทำใบ ฟื้นต้นใหม่นี่แหละครับทำทุเรียน <coughs> นี่ทำง่ายนะครับ สมราคาแหละครับปีนี้ยิ่งจะ ราคายิ่งพุ่งเลยครับทำยาก อากาศก็บางคนบอกว่าอากาศ ไปโทษอากาศไม่ใช่ครับ ไม่ได้โทษครับเพราะว่าบางจังหวะเราดอกบานมา ดอกบานแล้วหางแย้ยังไม่ไหม้นี่ฝนมานี่ครับ ก็คือจบเลยครับ ถ้าหางแย้ไหม้พลิกลูกนี่จะดีครับ ถ้ารุ่นนี้ถ้าฝนมานี่สบายครับ ขึ้นลูกไวถ้ารุ่นนี้ครับนี่มันรุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้รุ่นสองครับ อืม รุ่นนี้รุ่นสองสบายหน่อย อ่าถ้ารุ่นสามนี่ ยังวิกฤตอยู่ครับ รุ่นที่สามรู้สึกว่า ขั้วจะเหนียวมากครับ รุ่นที่สามนี่ครับรู้สึกว่าจะขั้วจะเหนียวมากเหลือแต่ขั้วครับนี่ครับรุ่นสามครับ ต้นนี้ใหญ่นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับต้นนี้ ถ้าฝนมาแบบวันนั้นก็จะแบบนี้นะครับนี่นี่ ก็เรียกเหลือแต่ขั้วครับนี่ ขั้วเหนียวครับรุ่นนี้ขั้วเหนียวมาก ไม่มีร่วงครับขั้วต้องมีดปาดออก แต่แต่ลูกร่วงหมดครับ อ่าอยู่นี้ไม่ได้ใช้ใช้สูตรขั้วเหนียวนะครับ แต่แต่เหนียวมาก เจอฝนนี่ร่วงหมดเลย เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ขั้วครับ อย่าไปซีเรียสครับปลูกทุเรียน ปลูกทุเรียนมา ผมปลูกมาห้าหกปีไปดูได้หลายสวนมาก็ มันมีอะไรให้ตื่นเต้นหลายๆอย่างครับกดดันมากปีที่แล้วนี่ก็ ทั้งลมทั้งพายุต้นหักสีกโอ้โหแบบ สาหัสสากันครับ ตัวนี้ให้ให้น้ำอยู่ครับสิบนาทีครับ การทำทุเรียนครับมันเราจะไม่ได้ เราหวังไว้ มันก็จะไม่ได้ เต็มที่นะครับเรา จะคาดการณ์อะไรไม่ได้ทำทุเรียนนี่ จะเอาต้นนี้เท่านู้นเท่านี้ไม่ได้ครับ อืม ปลูกทุเรียน ถ้าได้ตัดลงเข่งแล้วได้เงินถึงว่าได้ครับ อยู่ในต้นนี่ก็ ก็ลุ้นไปครับ ลุ้นทุกรอบ ลุ้น ฝนมาลมมาก็ลุ้นครับ เป็นลูกมา ก็ลุ้น ว่าจะอยู่ไหม ว่าจะอยู่กี่ลูก พอลูกใหญ่หน่อยลมมา กิ่งสีกก็ลุ้นอีกว่าจะอยู่ไหม นี่ครับการปลูกทุเรียน มีลุ้นระทึกได้ตลอดครับ อืม มี มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับคอมเมนต์ผมทุกทุกคลิปเลยครับ อีสานอีสานปลูกทุเรียนอีกหน่อยก็กอดคอกันตายครับ สามโลร้อยครับ อืม อันนี้ผมจะตอบให้ มีคอมเมนต์ทุกคลิปเลยครับว่าอีกหน่อยก็ปลูกคอกันตายครับ ผมว่าตอนนี้นะ ใครมีทุเรียนขายนี่ ปีนี้นะ รวยครับ ผมบอกเลยครับ ปีนี้ใครมีทุเรียนขายนะ เต็มทุกต้นเลยนะครับ ได้ รวยครับปีนี้ สำหรับสวนผมนี้มีสี่สิบห้าสิบต้นก็ยัง ไม่ได้ทุกต้นเลยครับ อืม ผมทำมานี่ เอาลูกมานี่ปีที่สามที่สี่แล้วครับไม่ได้ทุกต้นเลยครับทำทุเรียนครับ เจอฝนมั่งเจอพายุมั่งร้อนมั่ง ดอกบาน หางแย้ไหมฝนมาครับนี่รอบนี้ครับ ปีนี้ผมทำดอกทุเรียนสวนนี้นะครับสามรอบครับ ปีนี้นะครับสามรอบ ทำดอกทุเรียนครับสามรอบถึงได้ครับ นี่ครับรอบแรก ทุเรียนสี่สิบห้าสิบต้นนี่ครับรอบแรก ฝนมาตาปูตาปลา ไม่ครับ เหลือสี่ต้นที่มันผ่านวิกฤตไปเหยียดตีนหนูครับนี่เหลือสี่ต้นครับ นี่เหลือสี่ต้น ที่เหลือ ทำดอกใหม่อืมทำดอกใหม่ มาได้อีกรอบหนึ่ง ฝนมาอีก ยอดไหล สะสมอาหารใหม่ หยุดน้ำใหม่ทำใหม่ครับเนี่ย ทำทุเรียนครับปีนี้ ไม่ใช่ง่ายครับแค่จะทำดอกปีนี้ใครทำดอกได้ก่อนแล้วถ้าฝนไม่ผ่า ไม่ผ่าดอกบานแล้วก็เหยียดตีนหนูนี่โหสุดยอดครับเนี่ย นี่บางต้นนี้ก็ บานครับนี่ พลิกลูกแล้ว แต่ที่แน่ๆ ที่ได้กันก็คือรุ่นนี้ครับ นี่รุ่นนี้แหละ แต่รุ่นนี้ครับ สอยทิ้งครับ ไม่ได้เอาไว้หรอกเพราะว่าไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ เอารุ่นเดียวกันง่ายกว่าให้น้ำก็ง่าย เอารุ่นนี้พอต้นรุ่นนี้สอยทิ้งหมดครับดอกบาน แค่นี้พอครับ เพราะว่า ให้น้ำมันก็ร่วงแล้วครับร่วงดอกบาน บางที กิ่งเดียวกันมีทั้งพี่ทั้งน้อง ถีบมันออกครับไม่อยู่ ทำมาแล้วครับไม่อยู่ เพราะว่าให้น้ำสิบนาทีก็ยังไม่อยู่ครับร่วง ครับ รุ่นนี้ก็ร่วงไปสิบกว่าต้นครับฝนมา แรงๆครับก็ มีดี อย่างเสียอย่างครับฝนมาก็อากาศก็ ให้ความชุ่มชื้นของแปลงเราไม่ร้อนทุเรียนก็ไม่เครียด คนก็ไม่เครียดด้วยถ้าอากาศร้อนคนก็เครียดทุเรียนก็เครียด จัดมีสิทธิ์ร่วงแต่ฝนมานี่ก็หนามเขียวครับจริงๆเนี่ยครับเนี่ย ข้างล่างนี่ครับ กิ่งข้างล่างนะครับทุเรียนปีนี้ จะเอาไว้แค่ ลูกหนึ่งไม่เกินสองลูกครับ อย่างกิ่งนี้ครับ ก็สองลูกครับ ไม่เกินสามลูกครับส่วนมากจะเอาสองครับจะได้สมบูรณ์ครับ ไล่ไปครับเนี่ยข้างล่างนี้ เคยเอาไว้แล้วครับ สี่ลูกห้าลูกครับไม่อยู่ครับบิดงอ เพื่อเผลอกิ่งนี้ก็ไม่ได้ครับ เอาสองลูกพอครับนี่นี่อย่างนี้มันเริ่มเริ่มงอแล้วครับนี่ เอาออกครับเนี่ย เพราะว่าต้องแต่งไปครับนี่เริ่มงองอนี่ตัดทิ้งหมดเลยครับ กิ่งนี้ไม่เกินสามลูกครับข้างบนไปนี้ไม่เกินสองสามลูกครับ จะไม่เอาไว้เยอะครับ หนึ่งเอาไว้น้อย หนีกันยอดไหลครับ ลูกขึ้นเร็ว สามถ้าเอาไว้มาก แย่งอาหารกันหนามก็แดงครับ อืม จะแต่งขาดไม่เกินยี่สิบกว่าวันครับทุเรียนอย่างนี้ครับ ทำแบบรุ่นแรกครับปีที่แล้วก็ทำแล้วครับเนี่ยอย่างนี้เอาไว้เยอะๆก็มี เอฟ ซี ถามนะครับ ตัดออกแล้วมันจะไม่ร่วงหรอครับ มันยิ่งเหลือน้อย ถ้าลูกไหนมันขึ้นแบบนี้ครับนี่ถ้าลูกไหนมันขึ้นแบบนี้ถ้ายอดไม่ไหล คุมดูแลยอดได้ให้น้ำสม่ำเสมอ ไม่ให้น้ำมากเกินไปยอดไม่ไหลครับ ถ้ารุ่นนี้แล้วครับ ยังไงก็อยู่ครับแบบทรงแนวนี้ครับเนี่ยเรารู้แล้วว่าทรงมันสวย ทิ้งดิ่ง อย่างนี้ครับ นี่ถ้าแบบนี้ ยังมีสิทธิ์ร่วงครับนี่นี่งองอแบบนี้มีสิทธิ์ร่วงครับในกิ่งเนี้ยแต่ลูกนี้ยังไงก็อยู่ครับ เราอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สมมติว่ากิ่งนี้เราจะเอาแค่สองลูก ตอนนี้เราเรายังเอาไว้ห้าอยู่ครับอีกสิบวันมาคัดอีกทีหนึ่ง ว่าตัวไหนมันจะสวยใน ลิเหลียสี่ลูกนี่ครับ อืม ตัดทิ้งเลยครับ ตัดแบบขาดไม่เหลือเยื่อใย ถ้าเอาไว้ก็หนามแดง แย่งอาหารกันครับ อย่างกิ่งนี้อย่างต้นนี้ครับชื่อว่า กิ่งนี้สามลูกกิ่งนี้สองลูกครับ ไล่ดูเลยครับ ผมแต่งทีแรกต้นนี้นะครับ ถ่ายลูก มามาถ่ายแบบนี้จะมองไม่เห็นเลย จะเล็กมาก เนี่ยแต่งไปแล้วครับสองรอบเนี่ย รอบแรกก็คัดตั้งแต่ เท่าเท่าเท่าหัวแม่เท่าเท่านิ้วก้อยครับ รอบสองก็คัดแล้วเนี่ยครับคัดอีกรอบนึงก็คือขาดเลยนี่ ครับ ตัวไหนสวยเราจะรู้เลยครับเพราะว่ามันจะ ทรงมันแบบนี้ครับคือ ห้าภู เกรดเอจบ แบบนี้สองลูกเนี้ยอยู่กิ่งเนี้ย ดูท่าทางแล้ว ไม่รอดครับไม่รอด เพราะลูกไม่สวยครับไม่รอด อย่างกิ่งเนี้ยเนี่ยสองลูกนี่ จะไม่รอดหรอกครับเพราะว่า ตอนปัดดอกความสมบูรณ์ไม่ได้ อากาศร้อนด้วยความสมบูรณ์ไม่ได้มันก็มาแบบนี้นะครับ ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็วันนี้มา อัปเดตทุเรียนสวนซ่องเกษตรทฤษฎีให้พี่น้องดูว่าเป็นยังไงฝนตกร่วงครับมี เอฟ ซี ถามอยู่ ร่วงครับ ร่วงก็ ปีนี้ก็ดีหน่อยครับ มันมีหลายรุ่นอืม ถ้าคนไหนมีรุ่นหางแย้ไหมฝนมาเนี่ยโหแบบ เจ็บช้ำน้ำใจครับ ตอนนี้มีอยู่ สิบต้นครับไม่รู้จะเกี่ยวกี่ลูกครับอีกประมาณสิบกว่าวันนี่รู้เรื่องครับมันจะขึ้นเกล็ดถ้าอยู่ก็คืออยู่ถ้าร่วงก็คือ ฟื้นต้นทำใบแต่งกิ่งทำรอเลย ต้นต้นที่สิบต้นนะครับ ถ้าต้นไหนร่วงก็ ตัดแต่งกิ่งจะทำ ใบบำรุงต่อครับ แต่งกิ่งตัวไหนเราไม่เอาแต่งเลยครับ ไม่รอ แต่งไปรอ ถ้าตัวไหนไม่มีลูกก็แต่งรอเลยครับ เพราะปีหน้านี่ถ้า อากาศดีหนาวมาเร็วก็เอาก่อนเลยครับ เอาเป็นต้นเป็นต้นไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าปีนี้ก็ทำเป็นต้นเป็นต้นไปดีแหละ มันไม่พร้อมกัน เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตาม ที่เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ทั้งไทยทั้งสปป.ลาวทั่วโลกนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม รอบหน้าจะมาอัปเดตอีกที ที่จริงรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ครับ ใส่ปุ๋ยได้ด้วยนะครับ ที่สวนใส่แล้ว ใส่เขาเอิ่นว่า เขาเรียกว่าใส่ปั้นลูกครับ บางคนก็สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ที่สวนนี่ใส่เป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบครับ ใส่ได้ครับ บางคนก็ใส่สูตรเสมอครับ ปั้นลูกใส่รอบ โคนต้นรอบนี้แหละครับ ไม่หาหางต้นออกไปประมาณเม็ดก็รดน้ำให้เปียกๆครับ วันนั้นครับ วันที่เราใส่ครับ ชื่อว่าวันนี้เราใส่แล้วก็ให้น้ำไปสิบห้านาที ที่สวนนะครับ สวนผม แต่วันถัดไปก็ให้สิบนาทีครับ หนึ่งเพื่อไม่ให้ยอดออกเร็ว ครับ สอง ก็ให้ทุกวันครับ สิบนาทีทุกวันครับ หัวก็เป็นหัวหัวสปริงเกอร์แบบนี้แหละครับ นี่หัวหูช้างนี่ครับเขาเรียกหัวสองร้อยอะไรนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ให้แค่สิบนาทีครับ เป็นหัวสองร้อยแบบนี้นะครับ ต้นหนึ่งมีสองหัว บางต้นก็สามหัวครับ มันแล้วแต่เพราะว่าอยู่นี่ปลูกสลับพันธุ์ปลาครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ